ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ save หาดใหญ่ครับแล้วก็ save ภาคใต้จากปัญหาน้ำท่วมหนักในปีนี้วันนี้สัญญาณบวกมานะครับแสงแห่งความหวังเริ่มชัดขึ้น27พฤศจิกา บางจุดน้ำลด รถเล็กๆเริ่มวิ่งได้แล้วมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ครับถนนเส้นนี้ก็จะเห็นพวกเศษขยะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็หวังว่าทั้งเมืองหาดใหญ่น้ำจะลดในเร็ววัน หลังจากนั้นจะเดินหน้าเรื่องการฟื้นฟูครับให้หาดใหญ่กลับมาอีกครั้งเป็นกำลังใจให้ครับดูคลิปนี้จบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามและกด Subscribe ฟังคิงเล่านะครับทุกคนครับวันนี้เมื่อตอนช่วงเช้าประมาณสัก 7:30 น.บริเวณเขต 8 ใกล้ตลาดตันหยงระดับน้ำลดลงนะครับรถเล็กเนี่ยสามารถวิ่งผ่านได้ละเขต 8 ก็จะเป็นย่านที่คนอยู่อาศัยกันเยอะพอสมควร เห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาแบ่งเป็นพื้นที่เขตทางองค์การโทรศัพท์ ก็จะแบ่งมีเขตนั้นเขตนี้แล้วก็มีเขต 8 ขององค์การโทรศัพท์แล้วก็มีคนมาอยู่อาศัยเขาก็เลยเรียกติดกันว่าเขต 8 ถ้าหากว่าข้อมูลนี้ ผิดพลาดตรงไหนยังไง ผู้รู้อาจจะช่วยแนะนำเพิ่มเติมได้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้นะ ทุกคนครับขณะเดียวกันตอนนี้ชาวบ้านบางส่วนเริ่มเดินฝ่าน้ำท่วมออกมาแล้วเพราะว่ารอคอยความช่วยเหลือมาหลายวัน ยังเข้าไม่ถึงยังช่วยไม่ได้อาหารน้ำไม่มีครับออกมาก็ตะโกนบอกนักข่าวบ้างบอกว่าเนี่ยไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำมาหลายวันแล้วดังนั้นวันนี้น้ำลดในบางจุดบางโซนก็หวังว่าโซนอื่นๆน้ำจะลดเร็วๆแล้วทุกคนจะปลอดภัย เป็นกำลังใจให้ครับเซฟหาดใหญ่ส่งกำลังใจให้กัน ขณะที่เมืองไทยภาคใต้เจอน้ำท่วมหนักฮ่องกงเจอไฟไหม้รุนแรงครับตึกสูงนี้มีคนเสียชีวิตจำนวนมากล่าสุดเห็นว่ามีการจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยสอบปากคำแล้วด้วยนะครับเป็นเหตุการณ์สลดครับที่ฮ่องกงเมืองแห่งการท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งเจ้าหน้าที่ยังคงพยายามดับไฟที่ลุกไหม้อาคารสูงหลายแห่งตั้งแต่บ่ายวันพุธที่ผ่านมาล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิต 44 รายตำรวจคุมตัวผู้ต้องสงสัยแล้ว 3 คนครับ ตำรวจฮ่องกงเปิดเผยครับบอกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้ตึกอพาร์ตเมนต์สูงหลายแห่งที่โครงการพักอาศัยหว่องฟุกคอร์ดที่เริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายวันพุธเนี่ยตัวเลขล่าสุดเป็นอย่างน้อย 44 ราย และมีบาดเจ็บอีก 45 รายอาการน่าเป็นห่วงด้วยนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานผู้สูญหายอย่างน้อย 279 คน หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ครั้งรุนแรงที่สุดในรอบ 30 ปีของฮ่องกงคือไฟมันลุกลามไปทั่วอาคารสูงที่ถูกหุ้มด้วยนั่งร้านไม้ไผ่ที่ติดไฟได้ง่ายครับเพราะว่าบางจุดก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างมีการรีโนเวทต่างๆแล้วสะเก็ดไฟเนี่ยลมพัดไปติดอาคารใกล้เคียงอีกหลายแห่งที่มีนั่งร้านห่อหุ้มอยู่เหมือนกัน หลายชั่วโมงหลังจากที่ไฟเริ่มไหม้ในเขตไทโปทางตอนเหนือของเมืองครับ เปลวไฟเนี่ยกลุ่มควันเนี่ยมันปกคลุมอาคารสูง 32 ชั้น ซึ่งก็เชื่อว่ามีคนติดอยู่ข้างในจำนวนมาก ทีมกู้ภัยก็ระดมกำลังกันไปช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบว่าสาเหตุที่แท้จริงของไฟไหม้เกิดจากอะไร สื่อท้องถิ่นฮ่องกงรายงานนะครับตำรวจจับกุมตัวชาย 3 คนในฐานะผู้ต้องสงสัย ว่าอาจจะก่อให้เกิดเหตุไฟไหม้โดยไม่มีเจตนา แต่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดและก็สอบปากคำผู้บริหารสูงสุด เขตบริหารพิเศษฮ่องกงครับนายจอห์นลีบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้า มีทีมดับเพลิงเสียชีวิต1นาย และมีคนประมาณ 900 คนต้องอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวที่จัดเอาไว้ประมาณ 8 แห่งนายลีบอกอีกครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือดับเพลิง ก็คือการเร่งดับไฟ ช่วยคนติดอยู่ในอาคาร ถัดมาคือการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ แล้วก็การฟื้นฟูแก้ไขปัญหานี้ พร้อมทั้งจะสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง นี่คือการรับมือกับเหตุการณ์ไฟไหม้รุนแรงที่ฮ่องกง จะเห็นนะฮะเขาทำเป็น step step เลย ส่วนบ้านเรากับมหาอุทกภัยที่เกิดขึ้น คนมีคำถามว่าแผนการ การจัดการมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงปล่อยให้มีความเดือดร้อนหนักหนาสาหัสขนาดนี้ แล้วใครต้องรับผิดชอบกับเหตุการณ์นี้ ทุกคนคิดว่าใครครับต้องรับผิดชอบ และควรจะแก้ไขป้องกันเรื่องนี้ยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อย ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ